ตอนนี้น้องมดให้หลานค่าอะไรนะค่า อ๋อค่ากุ้งโอ้ให้พ่อแม่ไม่เอาแต่หลานคว้ามับเลยอ๋อ หลานหลานน่ารัก
สวยสิคะ
ทำหน้าสวยสินี่นี่ก็ถ่ายวิดีโอที่ออกออก ยูทูบ ทั่วโลกเลยนะเนี่ย
สวย
อ่าโอ้ยน่ารักน่ารัก เออทำไมพ่อแม่ไม่เอานะไปเลยไปตลาดเลยไปตลาดกับแม่แล้วไปซื้อแล้วไปซื้อแล้ว ไปไปซื้อขนมไปซื้อขนมได้ตังค์แล้วไปซื้อขนม อืม ไม่เดี๋ยววันวันนี้ให้น้องมด เป็นใส่ชฎาหน่อยนี่เป็นเจ้า ปลาโรสดูปลาหน่อยนะเพราะว่า
เดี๋ยวมันไหม้เด้อ
เดี๋ยว ตอนนี้เราก็ทอดปลาสลิด เนื่องจากว่า บางบ่อว่าบางบ่อก็เป็นปลาช่อนบางบ่อก็เป็นปลาสลิด ห้าบาทสิบบาทก็เอานะนะ
พอแล้วน่าจะพอนะน้องพอแล้วเนาะ
ได้รถลองดูก่อนมันนั้น
ไม่ครับปลารถ
เขารู้
เออเขารู้แล้วถามทำไม เออ เออถามถามไม่ควรไม่เคยทอด
ทำกับข้าวก็ชอบตีนะเนี่ย
นั่นเป็นไงล่ะ
เกียดทำ
นั่นเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เออไม่มีสติ
เป็นไงตอนนี้แม่แม่บ้านทำอะไรคะ
แกงอ่อมค่ะ
แกงอ่อมแกงอ่อมหมูหรือแกงอ่อมอะไร
แกงอ่อม
อ่อมช้างค่ะ
อ่อมช้างอ๋อใส่งาด้วยอ่อมช้าง นี่ น้องมดอะไรในหั่นหมู
หั่นหมู
มีหน้าที่หั่นหมู
ใช่แล้ว
อ๋อถือว่าใช้แรงเยอะแล้ว
ใช่
อ๋อแป๋วนี่ก็หั่นผัก
ใหญ่บ้างเล็กบ้าง
อยากใส่อยากกินอะไรก็หั่นอันนั้น
อยากกินแบบไหนก็หั่นไป
อยากไหมคะ
อยากอยากทำให้อร่อยแล้วกันทำตอนนี้
ต้องบังคับ
ทำไงก็ได้ขอขอให้อร่อย
น่าจะยาก
ไก่ไข่ของเราก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ ไก่ไข่ของเราก็ยังมีเหลือรอ ยืนกันหน้าสลอนรออาหารเช้า <laughs> ไม่เป็นไรให้รอไปก่อน แล้วตอนนี้เก็บไข่ยังเนี่ย สระน้ำเลี้ยงปลา ก็ยังมีอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> ปลาตัวน้อยๆอยู่ในบ่อ อันนี้สวน ข้างหลังมีใบเตยมีต้นมะม่วง มี ต้นกล้วยแล้วก็ มะพร้าวน้ำหอม มีอยู่หลายต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นแค ต้นมะนาว ต้นมะนาวยังไม่มีลูก มีลูกน้อยๆนะครับเยอะไปหมดแต่ว่ายังกินไม่ได้ นี่เป็นสวนหลังบ้านของพี่ชายคนโต ที่รัสสิต นี่ก็เป็นต้นมะนาวเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่ คือลูกยังไม่โต ลูกเล็กๆ ในต้นชมพู่ นี่ต้นชมพู่ ลูกยังเล็กๆอยู่ต้นชมพู่ยังไม่โต แต่หนอนเยอะมากต้นชมพู่ อันนี้คือต้นหม่อน ต้นหม่อนที่เอาไว้เลี้ยงไหม แต่ว่าลูกเราก็มากินได้ เขาเรียกลูกอะไรนะมอนเบอรี่ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นมะกอก ต้นมะกอก ยังต้นเล็กๆอยู่ยังไม่โต ต้นชะพลู ต้นชะพลูต้นเมี่ยงคำไว้กินเมี่ยงคำ นี่คือต้นพริก ต้นพริก ไม่มีลูกเลยใบเริ่มหงิกแล้วน่าจะโดนเพี้ยลง ต้นข่า อันนี้ต้นขนุน มีลูกและลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆแต่ว่ายังไม่โต ยังกินไม่ได้ต้องรออีกสักพักหนึ่ง นี่ก็ต้นมะม่วง พืชผักผลไม้เยอะมาก สำหรับต้นนี้ ต้น มะม่วงหาวมะนาวโห ไม่มีลูกเลย หน้านี้หน้าแล้ง ต้นนี้คือต้นตะขบ ปลูกไว้เพื่อให้นกมากินลูกตะขบก็จะได้ดูมีธรรมชาติมีนกบินมีเสียงนกร้อง ต้นนี้ต้นมะละกอ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ลูกเล็กนิดเดียว ต้องรอให้โตกว่านี้นิดหนึ่งเอามาตำส้มตำได้ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือ ต้นบวบมีลูกบวบอยู่ด้วย สองสามลูกใหญ่มากเอามากินได้เลย ลูกบวบแค่ลูกเดียวก็เอามาแกงได้หนึ่งหม้อแล้วนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าจะออกเยอะมากลูกบวบตอนนี้พี่ชายก็กำลังจะหั่น กล้วยหอมกล้วยหอมนี่ปลูกเองเปล่าครับพี่น้อย
ปลูกเอง
โอ้ยเป็นกล้วยหอมที่ พี่ชายปลูกเอง อยู่ที่สวนบ้านนี้ หวีค่อนข้างจะใหญ่มาก น่าจะเก็บไว้อีกสักวันสองวันแล้วก็ จะสุกสามารถกินได้เลย กราว background
มามาเป็นเป็นลาวอยู่ข้างหลังด้วย
เด้มือเป็นลาว แล้วเด็กอยู่ใกล้
โอ้เด็กใส่ชุดอะไรเนี่ย
มาโจ้เข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวให้แป๋วก็ถ่ายวิดีโอ เริ่มดาวได้เลยนะ
ถ่ายแล้ว
อ้าวถ่ายแล้วเหรอ
ฮะ
ให้เธอไปตัดเอา
นับหนึ่งถึงสิบ
เออนับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสองสาม
ห้ามยิ้ม
ห้ามยิ้มเดี๋ยวเห็นฟัน
สองสาม
แก้มหยดแก้มหยดแก้มหยด
แก้มหยด
ไปปลุกลุงหยามเลย
ไม่ตื่นเหรอ
หยามหยามไม่ตื่น อ่าเอาอีกอันหนึ่งมา
ไปปลูกลุงหลาม
ขอให้ลุงคุณรถสุขภาพแข็งแรง
ขอให้น้องๆสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันรวยรวยรวย
เก้าสิบห้า
โอ้โห
ร้อยนะ
แต่เล่นขี้ไม่เอานะ
มาเข้ามาเข้ามา
มาแล้ว
เข้ามาอีกรอบเข้ามา
อีกรอบ
background background
โอเคเขาจะลงเฟซ
อันนั้นเอออย่าอย่ายิ้มนะอย่ายิ้มนะ
หนึ่งสองสาม อีกกล้องหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
ขอให้พี่น้อยสุขภาพแข็งแรง
น้
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลาน
ลูกหลาน
ให้น้องๆเดินทางไปไหนก็
เดินทางปลอดภัยด้วยนะ อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็รวยรวยรวย
รวยแล้วล้นฟ้าก็รวย
รวยแล้วให้รวยครับ
มีของกินแล้ว
ว้า
เอ้รีบแท้
นั่น นั่นมีของกินแล้ว
รีบแล้วเราให้แขกกลับก่อนไหม
โอ้ย แม่มีของกินแล้วมาไอ้นี่ โอ้ยจะนั่นกันแล้ว
รีบแท้
ไปกันหมดแล้วเนี่ย
อย่ากินข้าวกินอะไรเจ๊อุ่นแล้วใช่ไหม
แต่จริงกินก่อนนะกินก็ได้
กิน
ใจจะกินก่อนไหมหรือว่าอะไร
ถุงถุงพลาสติกรถนั่นแหละ มันจะได้ง่าย
ยอมหลังทัน
โอ้โหแล้วทำอะไรเนี่ยโจ้
ต้มอยู่ครับจะได้ หมูครับนี่จะทำต้มต้มยำต้มแซ่บครับ
อือหือ
ดูทานนี่ดี
ต้มแซ่บ
ครับต้มแซ่บครับ
ปาด
ข้าวคั่วครับ
พ่อครัวหัวป่า
เอา เอา โอ้โหเก่งมากเก่งมาก ปึ๊บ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 เอ้ยมาเอาไม้พ้นมาเอาไม้พ้นเอาเอาเอาอย่าให้ตกอย่าให้ตกเสียงคะแนนเอออย่าให้ตกอย่าให้ตกไปแล้วลุกไปแล้วเออ
อย่าฆ่า
เออ เออเดินโอ้โหเดินมาแล้วมาแล้ว
ทำไมปู่ดูเหมือนชิว
ปึ๊บนั่นไปแล้ว
ๆทำไมจ่าดูแบบ
เออนั่นโอ้จ่าก็เก่งนะ
อ้าวแป๋วไปไหนแล้ว
สามารถเอาออกมาได้ให้มันพุ่งมาทางนี้
ไปถ่ายอะไรล่ะหมา แล้วเก็บได้กี่ลูก
เอาทำดีๆสวย
เออได้ได้ โอ้โหให้ตังหลาน
ๆโอ้ยได้เยอะ
โอ้โหสุดยอดเอออย่ายิ้มมากลูกอย่ายิ้มมากเออหน่อยเออใช่ไม่งั้นเดี๋ยวฟันหัว
แล้วเดี๋ยวพี่น้อยอันนี้ให้ตังค์สยามสยามไม่ไม่ตื่น
ยังไม่ตื่น
เออ
ทำ
ฝากให้สยาม
ไปเล่นโอเค โอ้โห
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
อันนี้ให้สยาม
เลยพี่ยามครับ เดินทางปลอดภัยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าป่วย
พ่อสอนของอ่ะน้องน้อง
ฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
เก๋เก๋
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไข่กับเนื้อคู่
บ้าบ้าอันนั้น
หนึ่งสองสาม โอเค ไทยกันเรื่องคู่ แล้วแล้วเขาคอมเมนต์อะไรนะ
ที่
แพ้แรกๆนะตามผิดเลย
ไปครั้งแรกไปหาหมอโรงพยาบาล
เราแล้วไปเทส
เออ
บอกว่า เทสสามสิบเจ็ด มันก็ไปทะเลนะเขาบอกเขาเรียกว่าสารเปลือก อาหารทะเลที่เป็นเปลือก
แต่ว่าปลาหมึกกินได้
ตัวใหญ่ยาก
<laughs> โอ้ ท่ามอบ
ลูกถอยมาถอยมาก่อน
คือจริงๆแล้วเนี่ยเตรียมไว้ให้สยามเอามาเล่นเมื่อคืน แต่เผอิญ
แต่เมื่อคืนไม่ได้เล่น
ง่วงก่อน ทำพิธีทำพิธี
ขอให้เฮงเฮงเสียเสีย
โอ้ได้ได้ด้วย เรียบร้อย
ดีแล้ว
อ่ะน้องมดให้พี่ยามต่อ
โอ้ยคนนี้ได้ไปเมื่อคืนแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะพี่ยามหัน
งงทำงง
แลขวาแลซ้ายน้องให้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ข้างหน้าเดี๋ยวถ่าย
อะไรเดี๋ยวก็ส่งไลน์ให้เดี๋ยวเก๋ส่งไลน์ให้
อ่ะน้องจ้าจ๋ายืนอยู่ลูกยืนข้างๆพี่หมดยืนข้าง
เย่ได้
จ้าจ๋ามอบ
จ๋าจ๋าอย่ายิ้มมากนะ
อ่าโอเค
พันเดียวถ่ายเยอะแท้
เออ
อ่าผัวมอง
เอ้ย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 
เอ้าบอกลุงหลามให้หลานไหมให้หลานต่อไหม
ให้ให้หลานเท่าไหร่
ให้หลานเท่าไหร่
ทำไมไม่ได้ยิน
ใบหนึ่งใจไหมลุงอ่ะใจไหม ลุงใจไหม
ยี่สิบบาทนั่นแหละจ๋าก็ได้แล้ว
ยังไม่ได้เลย
ลุงแกะแจกเลยบอกเลยลุงแกะแจกเลย ไม่ไม่เอาเว้ย
จะไปเปย์ผู้สาวเหรอ
เอ้ย
ไปสั่งเซเว่นให้เด็กก็แหละ
แล้วก็ไปปลุกเขาแล้วแล้วก็เอาโทรศัพท์มากดกด
เอาโทรศัพท์เขามาสั่งเองด้วยนะ
ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากบ้านของพี่รสิทธิ์แล้วนะครับกำลังจะเดินทางกลับ กรุงเทพเพื่อไปทำงานต่อ การมา พบญาติครั้งนี้นะครับมาเยี่ยมพี่ชาย ก็มีความสนุกสนานเฮฮา <laughs> ขำขำ ก็มาอวยพรปีใหม่ให้พี่ชายนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ขอปิดคลิป ตอนนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่าน
ใช่อันนี้ไหม
สุขภาพแข็งแรง พลานามัยสมบูรณ์ร่ำรวยเงินทอง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ